สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้ก็เป็นวัน ศุกร์นะครับ ช่วงประมาณสัก เกือบเกือบห้าโมงเย็นนะครับแดดยังสว่างสว่างอยู่เลย วันนี้พามาเยี่ยมชมสวนนะครับปีนี้ก็ สวนของผมเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับเพราะว่ามันเป็น น้ำมันก็ไม่ค่อยมี แต่ว่าจะพามาดูไผ่นะครับแล้วก็พืชบางอย่างที่ปลูกไว้ในสวนก็พอได้เก็บกินนะครับ ไผ่ที่ปลูกไว้เนี่ยก็มีไผ่ยักษ์น่านไผ่บงพานเพชรน้ำผึ้งอะไรพวกนี้นะครับ กอนี้นะครับถ้าจำได้เนี่ยผมทำคลิปปลูกไว้นะครับอันนี้เป็น ใบแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ใบไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นไผ่ปักกิ่งนะครับไผ่ปักกิ่ง แต่ปลูกรวมกับไผ่ยักษ์น่านนะครับอันนี้ไผ่ยักษ์น่าน ตัวนี้ไผ่ยักษ์น่านนะครับ ดูเปรียบเทียบไผ่ปักกิ่งกับยักษ์น่านใส่กันนะครับลองเด็ดไผ่ยักษ์น่านกัน นะครับ อันนี้ไผ่ปักกิ่งกับไผ่ยักษ์น่านนะครับ อันนี้ที่ผมจับอยู่เนี่ยคือไผ่ไผ่ยักษ์น่านอันนี้ตัวนี้เนี่ยคือไผ่ปักกิ่งนะครับ ไผ่ยักษ์น่านก็จะใบใหญ่กว่าไผ่ปักกิ่งอยู่นิดนึงนะครับ แต่เวลาปลูกใส่กันเนี่ยนะครับกอนี้มันมีกอเดียว มันมีทั้งไผ่ยักษ์น่านปักกิ่งรู้สึกว่าปักกิ่งเนี่ยจะเติบโตไม่ทันไผ่ยักษ์น่านนะครับ มันเป็นกิ่งชำเหมือนกันผมเอากิ่งมันมาชำนะครับ อันนี้ก็มารีวิวให้ดูเมื่อคลิปรู้สึกว่าจะปลูกปลายปีที่แล้วนะครับหน้าแล้งก็ จะรดน้ำก็ทำแบบนี้รดทำทางแบบนี้แล้วก็เอาสายนี้ใส่นะครับ อันนี้มันแห้งแล้วน้ำไม่มีในถังนะครับพอได้ประทังชีวิต พอถูกฝนมันก็โตเร็วอยู่แต่ว่ายักษ์น่านเนี่ยไปไวกว่าไผ่ปักกิ่งอยู่นะครับ มาดูไผ่อีกชนิดหนึ่งก็คือไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งอันนี้ปลูกตาม วิถีธรรมชาตินะครับก็คือถ้าตามยถากรรมบ้านเรานั่นแหละไม่ได้รดน้ำไม่อะไรนะครับ อันนี้เป็นไผ่ปีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็หน่อก็ออกแล้ว นะครับอันนี้หน่อ ยาวแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่อของไผ่ บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะครับตัวนี้เบอร์ใหญ่อยู่ แต่ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้กอที่สองขยายจาก ต้นแม่พอดีขุดสระ ว่าจะขุดสระก็เลยขยายออกมาก่อนนะครับขุดสระก็เลยสุดสระปีนี้ อันนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะครับ อันนี้เป็นหน่อบงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับอันนี้พวกนี้กินดิบได้ คนแก่กินได้ไม่ปวดปีนี้ได้ อ่าหนึ่ง สองหน่อ สามหน่อกอนี้ก็รู้สึกว่าปีเดียวนะครับ แล้วก็กอนี้ก็เบอร์เก้าเหมือนกันแต่ว่ากอนี้เนี่ยจะใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยนะครับ กอนี้ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้า ใหญ่พอสมควรนะครับ ลำต้นมันใหญ่ แต่หน่อเล็กก็มีนะครับ อันนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับเบอร์เก้าถือว่าหน่อก็ดกพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งบ้านมันเป็น โรคนะครับอันนี้ก็เป็นกระเจียว นี่ก็เป็นเพกา ลิ้นฟ้าอันนี้ฝรั่งบ้านนะครับ เชื่อไหมครับฝรั่งบ้านต้นนี้เนี่ย หลังจากเพาะไว้ประมาณสักสองคืบ เอาปลูกน่าจะปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย รู้สึกว่า สูงเนี่ยเกือบเกือบสองเมตรแล้วนะครับจากนี่ขึ้นไปตรงนี้ เกือบเกือบสองเมตรแล้วเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยสูงแล้วประมาณเจ็ดสิบกว่าอันนี้สูงกับผมแล้วนะครับเกือบเกือบสองเมตรแล้ว แต่ต้นนี้นะครับเป็น ฝรั่งหวานพิรุณนะครับหวานพิรุณ ต้นนี้ก็ปลูกพร้อมๆกันนะครับกับต้นนี้ กับต้น ฝรั่งพื้นบ้านแต่ฝรั่งพื้นบ้านเนี่ยมันพ่อเม็ดมันจะเติบโตเร็ว หากินเร็วผมก็ว่าจะเอาฝรั่งต้น ที่พันธุ์อื่นเนี่ยก็เอามาเสียบยอดนะครับปลูกแบบนี้แล้วเอามาเสียบยอดเอานะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมเรื่องการเสียบยอดก็คือต้นหนึ่งเนี่ยให้มันได้หลายชนิดก็จะใส่ กิมจูหวานพิรุณฝรั่งแดงไส้แดงอะไรพวกนี้มาเสียบนะครับ ต้นหนึ่งก็ให้ได้หลายเพราะว่าต้นพื้นบ้านเนี่ยมันจะ คงทนแข็งแรงแล้วผมก็ปลูกไว้เยอะนะครับต้นพื้นบ้านเนี่ยอยากกิน ฝรั่งพื้นบ้านนะครับแล้วก็มันก็ทนทานด้วย นะครับ อันนี้เป็นฝรั่ง กิมจูนะครับ กิมจู ต้นนั้นก็เป็นหวานพิรุณ อันนี้ก็เป็นตะไคร้นะครับตะไคร้ปลูกไว้กิน ปีนี้ก็หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับหว่านข้าวแล้ว ก็ท่านใดถ้าไม่หว่านปีนี้ก็ คงจะหว่านช่วงนี้ก็ได้ฝนทิ้งช่วงอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็การคุมหญ้าเนี่ยนาอินทรีย์เนี่ยถ้า ไถ สองถึงสามครั้งค่อยหว่านเนี่ยก็จะหญ้าก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้เป็น ดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียว เพชรน้ำผึ้ง มันจะมีเป็นใบแฉกๆแบบนี้สีม่วงๆอยู่ตรงกลางนะครับพวก กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งที่ผมซื้อมานะครับอันนี้ออกดอกแล้ว ได้กินสองสามรอบแล้วปีนี้นะครับมันมีหลายกออยู่ แต่ที่เอาไว้พวกนี้เนี่ยนะครับผมเอาไว้ทำพันธุ์ คือผม ปีนี้เนี่ยเอากระเจียวป่าและกระเจียวตัวนี้มาเพาะพันธุ์ เอาเมล็ดตรงนี้มันเนี่ยครับ เอาเมล็ดตรงนี้มันเนี่ยมันจะมีพอมันแก่ตัวมามันจะมีเมล็ดอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยไอ้กลมๆมันเนี่ย มันจะมีเมล็ดอยู่นี้เยอะแยะเลย อ่าดอกหนึ่งเนี่ย ได้ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นเป็นร้อยต้นเลยทีเดียวนะครับสองดอกนี้ก็หลายร้อย ถ้าเราซื้อหัวพันธุ์มาก็กิโลละสองร้อยนะครับปัจจุบันนี้ก็ประมาณสัก ร้อยห้าสิบก็ยังแพงอยู่นะครับถ้าใคร มี ดอกกระเจียวเนี่ย ก็ใช้ดอกเอาไว้มันแก่อย่าเพิ่งกินนะครับเอาไว้ขยายพันธุ์นะครับถ้าไม่แก่ก็เป็นสีน้ำตาลตรงนี้นะครับก็สามารถขยายพันธุ์ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นดอกกระเจียว จะเอาไปขยายพันธุ์แต่กระเจียวเนี่ยถ้าปลูกในดินเหนียวเนี่ยของผมมันเป็นดินเหนียวนะครับ การแตกกอแตกหัวก็ลำบากหน่อยแต่ถ้าเป็นดินทรายมันจะแตกเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นกล้วยก็ไม่ค่อยงามนะครับกล้วย ปากช่องห้าศูนย์ ก็ปลูกไปเรื่อยก็พอได้กินนะครับ สวนเล็กๆน้อยๆอันนั้นก็เป็นมะม่วงเขียวใหญ่ สวนผมนี่ก็ ปลูกก็ เป็นแถวแต่ก็ปลูกสลับหลายอย่างนะครับ ก็ปลูก อยากกินอันไหนอยากรับประทานอันไหนก็ปลูกไว้นะครับ ก็ สวนแบบนี้ก็ผมก็ ไม่ได้จัดการอะไรมากหน้าแล้งก็ปล่อยนะครับปล่อยให้มันเจริญเติบโตทนแล้งได้ดี แต่ถ้าหน้าฝนก็มาทำความสะอาดสวนแบบนี้ให้มันเป็น สะอาดสะอาดหน่อยนะครับแล้วก็ว่าจะ เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรมาใส่ให้มันเจริญเติบโตดีนะครับพอได้ กินเล็กๆน้อยๆก็นะครับเพื่อนๆท่านใด วันนี้ก็เว้นว่างจากงานวิชาการนะครับมาพามาชมสวนเดี๋ยวผมจะพาไปดู ไผ่ที่ผมปลูกไว้ปีนี้ปลูกไว้ขอบขอบคันสระ ครับต้นไผ่ต้นนี้นะครับปลูกไว้รอบคันสระที่ปลูกใหม่ก็เป็นไผ่ ปักกิ่งนะครับ ต้นนั้นก็เป็นไผ่ ไผ่ลวกหวานเด่นชัยซื้อมาจากสวนพี่เปียนะครับเพิ่งย้ายมา สองสาม วันนี่แหละ พอฝนไม่ตกมันก็เลยเหี่ยวอันนี้ไม่ตายนะครับเดี๋ยวฝนก็มานะครับ อันนี้เป็นไผ่ บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะครับไม่ค่อยสวยหรอกผมขยายจากกอ มานานแล้วประมาณสักสองปีแล้วก็มาปลูกนะครับ พอดีไม่ค่อยมีเวลานะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไผ่ลวกหวานเด่นชัยเหมือนกันนะครับหน้าปลูกลำมันก็สวยแล้วก็ใช้งานได้หน่อมันก็ หวานด้วยนะครับเหมือนยอดมะพร้าวนี่ นะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ เพชรน้ำผึ้งเบอร์สี่แต่พอดีขุดสระเขา ผมไม่ได้มาดูนะครับขุดเสร็จแล้วก็มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็มันยังไม่ตายเดี๋ยวถูกฝนมันก็ฟื้นนะครับเบอร์สี่ อันนี้ก็เป็นไผ่ลวกหวาน เด่นชัยนะครับ อันนี้เป็นไผ่ ยักษ์น่านนะครับอันนี้ไผ่ยักษ์น่านปลูกอันนี้ไม่ตายนะครับเดี๋ยวก็ฟื้น ตัวนี้นะครับเป็นไผ่ จะว่าพันธุ์ใหม่ก็ไม่เชิงพันธุ์เก่าก็ไม่เชิงเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมมาปลูกเนี่ย มันเป็นไผ่บงหวาน ตอนซื้อเนี่ยซื้อต้นพันธุ์มาเป็นไผ่บงหวานนะครับก็มาปลูก ก็มันมา เขาเรียกอะไรกลายพันธุ์นะครับอันนี้เป็นไผ่บงหวานมันกลายพันธุ์ออกมา ก็จะขยายพันธุ์ปีนี้ ต้นนี้ก็เป็นไผ่ยักษ์น่านนะครับ ไม่ได้รดน้ำถูกฝนแล้วก็ฟื้นนะครับ อันนี้ก็เป็นไผ่พวกปักกิ่ง ยักษ์น่านนะครับ พวกนี้ประมาณสักสี่ห้าแถวเนี่ยเป็นไผ่ปักกิ่งกับไผ่ยักษ์น่าน ที่ปลูกไว้ก็มันเป็นต้นกระถินต้นอะไรขึ้นนะครับถ้าปลูกไผ่อย่างอื่นก็จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็ ใกล้จะจบแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เกี่ยวกับพามาชมสวนของผมนะครับปีนี้ ส่วนใหญ่เป็นการปลูกไผ่ ในการขยายพันธุ์อนาคตข้างหน้าว่าจะทำเรื่อง การเพาะพันธุ์ไผ่จำหน่ายในพื้นที่ของผมเนี่ยนะครับ ที่แถวบ้าน ว่าจะจำหน่ายในราคาถูกๆให้พี่ๆน้องๆกันเนี่ยนะครับ ก็ วันนี้ก็เว้นว่างจากวิชาการนะครับมาดู สวนไผ่กันนิดนึงนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ที่รับชมในวันนี้ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ